สวัสดีครับ พบกับช่อง POND Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวยูกะกันนะครับผม เรามาดูความสามารถของยูกะนะครับ เมื่อทอย หลังทอยเต๋าโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกไปยังพื้นที่ระยะที่ทอยได้ และเมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็นแรงมาร์ค ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉัน หรือพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายภายในแถว และเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง สำหรับจี้เครื่องรางที่เราใช้กับตัวยูกะนะครับ เอ ไอ ปีศาจหลุมดำนะครับ ลูกบอลสีทองจำนาน ปืนฟองสบู่ แล้วก็การเชิญปาร์ตี้อมรครับ ครับเราเข้ามาเล่นกันเลยนะครับผม เอาด่านนี้แล้วกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
เรามาเจอกับตัว เนอ เนอวานาที่ถูกปลุกนะครับผม กับจี้เครื่องรางของเขาที่แถมเขาแถมมาเนาะ
Double สิบ
เพิ่มเติมคือปืนฟองสบู่ นางฟ้าเด็กม.ปลายนะครับ
หก เปิดพิธีมอบรางวัล
ตามรอยแล้วกัน ขอสิบ
Double แปด
ถอยสิบได้แปด
ชิโย ห้า ตาฉันแล้ว Double สี่ ตาฉันแล้ว
หก
เจ็ด
ถอยหกได้เจ็ด
ใช้การป้องกันไหม
โอ้
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว การได้มาสำเร็จ ชิโย เจ็ด ตาฉันแล้ว
เจ็ด
เจ็ด
สวยงามมาก ไปบ้านเจ้าของแล้วกัน
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ
เพิ่มค่าผ่านทางหน่อยครับผม เชิญมาหน่อยครับ
เจ๋งอะชิโย หก ขโมยสำเร็จ ตาฉันแล้ว
เรามีแม่เหล็กได้ไงวะ มาแบบงงนะเนี่ย เจ็ด
แปด
แปด
ชิโย แปด ตาฉันแล้ว
สิบสองแล้วกัน
ดับเบิล สิบ
เอามีดูดได้ไงวะ อ๋อนี่ไง เชิญครับผม
ขโมยสำเร็จ
ตัดก๊าซสวยงามครับ
ยอด
เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ให้โอกาสแก้ตัว มาหน่อยสิ มาไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ไม่ใช่ วาเลนไทน์นาโอมิซะด้วย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ขอให้ลูกเต๋ายินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ขอสิบแล้วกัน สวย
ดับเบิล สิบ ตาฉันแล้ว
สอง
สาม ถึงแล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ Double สี่
อ๋อไปติดคุกเฉย
ชัยโย ตาฉันแล้ว
สอง
สาม Double สอง
สวย กักขังแล้วคุณค่าผ่านทางตัดการ์ดสวยงาม
ยอด
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มันเร็วเกินไป อันนี้เป็น ไอ ดี กลางของผมนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีจี้ดีๆนะครับ ไอดี กลางล็อกอินผ่าน Gmail นะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
แต่ ไอ ดีที่ล็อกอิน ใน LINE เบอร์โทรเนาะ กับล็อกอินผ่าน Facebook อะครับ จี้ข้างล่างก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ
สี่
ไม่เหมือนอันที่ล็อกอินกับ Gmail นะครับ ล็อกอินกับ Gmail ดีกว่าครับผมว่า มีจี้ดีทั้งนั้นเลย
การได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล
เขาได้ไม่อาซะด้วย หัวกำแพงเหล็ก แกไม่เหล็กหัวมุมโดนสร้างโล่
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
มีเจ้าของอาคารโอ้โห มีจี้ดีๆทั้งนั้นจะสู้มันได้ไหมเนี่ย
Double สิบสอง การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ เก้า
กูคงไม่ได้เดินง่ายหรอก
การได้มาสำเร็จ
มาเดินคนเดียวจนจบเกมเลยดูแล้ว
พิธีมอบรางวัล การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
ชิบหาย
Double
ไม่เดินคนเดียวเลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ต้องใช้คู่ ลำไรไม่ได้ละ
Double สอง เสี่ยงดวง ขโมยสำเร็จ การป้องกันนะ
เอา ทำไมเป็นงี้ล่ะ
ใช้การป้องกัน
อะไรครับเนี่ย โอ้โห กูไม่กู้หรอก แพงเกินไป ชิบหาย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เอาใหม่ เอาใหม่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
อืมเจอแต่ตัวเจอต่อละตัวเนี่ยเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ไอริน โกลเด้นไมอาโอ้โหคนนี้อืม
Double สิบ ตาฉันแล้ว
สอง
Double สี่ ตาฉันแล้ว
ขอหกนะ สวย
หก เวลาเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ Double สิบ
ไม่สวย
ขโมยสำเร็จ
โอกาสครั้งอีก
ยอด
อ้าวชนะเฉยชิบหาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครได้เล่นก่อน
บัตกิตอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
มาดูชื่อชื่อข้างหลังของบัตกิตนะครับหมวกไทเทเนียมนะครับอุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์ไดเมนชั่น เชฟหมี
การได้มาสำเร็จ
แกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายนะครับผม
Double สี่ การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ สี่
เล่นคนเดียวไซชิบหาย
การได้มาสำเร็จ
กูไม่ต้องเล่นหรอกมึงเล่นคนเดียวเลย สิบนะ
Double แปด
สิบหายก็ทอยไปสิบได้แปดเย็ดแม่งเอ้ย
การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
สิบสองแล้วกัน
Double สิบ
เวลากูทอยสิบสองได้สิบ
ขโมยสำเร็จ
ครบแม่งเอ้ย
ตาฉันแล้ว
อืม
สิบเอ็ด
พอกูทอยไม่ถึงก็ได้สิบเอ็ด
ขโมยสำเร็จ
เออแม่งดีจัง
ชิโย ขโมยสำเร็จ Double สอง
เหยียบเมืองเหยียบเหยียบเมืองกูเหรอ
การได้มาสำเร็จ
อืมเดี๋ยวเจอกู
เก้า ตาฉันแล้ว
ขอเจ็ดนะ
เจ็ด
สวยงามครับผม
ตาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ชิโย Double การได้มาสำเร็จ Double สิบ ขโมยสำเร็จได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
อืม ชนะกูจ้อยนะ ชิบหาย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ตัวยูกะก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ก็ เก่งคือกันนะเนี่ย สำหรับตัวยูกะนะครับ เราก็เห็นกันเลยนะครับ ว่าความสามารถของมันเป็นแบบไหนครับ โอเคสำหรับใครมีจี้ดีนะครับ แนะนำเอามาใส่เสริมเลยครับ กับตัวยูกะนะครับผม ผมว่าถ้ามีจี้ดียังไงก็เก่งแน่นอนครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จะมา เล่นให้ดูเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้